นายใหญ่อัมรินทร์พูดถึงพุทธ หลังอ่านข่าวช่อง แปด แต่หลุดพูดชื่อสถานีเดิม ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก นายสิริบุญพิทักษ์เกต บอสใหญ่กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอมรินทร์เทเลวิชั่นจำกัด ได้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวหลังจากที่พุทธอภิวรรณและจิตดีศรีดี อดีตพิธีกรตัวเต็งของช่องขอลาออก ไปเซ็นสัญญากับทางช่อง แปด เป็นยังไงบ้างกับ feedback ของรายการข่าวอมรินทร์ตอนนี้ ฟอร์มทีมใหม่ ก็ได้รับการติดตามจากผู้ชม แล้วก็มีแฟนคลับของดารานักแสดง ที่มาเป็นพิธีกรในช่อง เขาก็เข้ามาตามดู อย่างมีดาราบางท่าน น้องเชียร์ที่คำพร ฤทธาอภินันท์ ก็มีแฟนคลับมาตามทุกวันเลย วันไหนที่เข้ามาก็มีแฟนคลับมารอคอยถ่ายรูป ตอนเลิกรายการ ส่วนดารานักแสดงท่านอื่นที่ไม่ได้เห็น เนื่องจากติดช่วงสงกรานต์ อย่างพี่วิลลี่แม็กอินทอสก็เดินทางไปต่างประเทศ เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าก็คงจะเห็นหน้ากันมากขึ้น ในรายการของทุบโต๊ะข่าว ไอเดียที่นำดารานักแสดงมาอ่านข่าวเริ่มมาจากอะไร เราอยากให้คนดูข่าวของเรามีอะไรใหม่ๆตามสโลแกนคือ การดูข่าวของคุณจะเปลี่ยนไป แล้วก็เชิญดารานักแสดงมา เราก็คิดว่าแต่ละท่านก็มีศักยภาพในการเป็นผู้ประกาศข่าว แล้วข่าวในแต่ละช่วงของเราก็พยายามสร้างความหลากหลาย ถึงแม้จะเป็นรายการทุบโต๊ะข่าว การทำงานที่ไม่มีพุทธอภิวรรณและจิตดีศรีดีเป็นยังไงบ้าง โอ้ยไม่ยากเลย มันก็เหมือนเดิมครับ การทำงานจริงๆทีมข่าวของเรา เราทำงานด้วยทีม ซึ่งทีมงานของเราก็อยู่กับเราเกือบครบ ต้องบอกเลยว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่กับเราไม่ได้ไปไหน และวันนี้ก็มีคนอยากมาร่วมงานกับเรานะ มีคนติดต่อเข้ามาและเป็นช่วงที่มีการคัดเลือกทีมงานใหม่เข้ามาเสริม แล้วก็เป็นจุดที่เราอยากจะเสริมทีมงานอยู่แล้ว เพราะอย่างที่บอกเราพยายามทำข่าวออกมาให้หลากหลายมากขึ้น จะเห็นว่าเรามีเรื่องของการทำสกู๊ปข่าว เพื่อช่วยสังคมมากขึ้น เดี๋ยวคงจะเห็นสกู๊ปข่าวของเราในช่วงต่างๆ เพื่อวันนี้เราจะแข็งแรงขึ้น เราก็พยายามตอบคืนสังคม ตามสโลแกนของเรา ในปีนี้เราอยากสร้างความยั่งยืนให้สังคม หลายคนก็มองว่าพุทธกับจิตดีเป็นตัวเรียกเรตติ้งและเป็นส่วนของพิธีกรที่มาใหม่ มันเซอร์ไพรส์หรือมีส่วนช่วยฉุดเรตติ้งขึ้นมาบ้างไหม จริงๆ รายการมันมีหลายส่วนทั้งเรื่องของคอนเทนต์เอง ตัวข่าว และเรื่องของผู้ประกาศ ขณะเดียวกันมันมีเรื่องของการนำเสนอ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าเรามีเทคนิคต่างๆเข้ามา ตอนนี้เราลงทุนเรื่องเทคนิคไปเยอะมาก เรากำลังจะมีสตูดิโอใหม่ คงจะเปิดใช้ได้เร็วๆนี้ แน่นอนจะเห็นรายการของเรามีรูปแบบใหม่ๆ มีทั้งเรื่องเทคนิคมาช่วย ผู้ประกาศข่าวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างสีสันในรายการ และมีแฟนคลับตามติดผู้ประกาศข่าวท่านนั้นมาด้วย หวังว่าจะให้ผู้ชมมีความน่าดูในรายการของเรา ให้ความสนใจในรายการของเรา แล้วก็หลีกเลี่ยง ไม่ได้ก็คือสาระความรู้ นอกจากรู้ข่าวประจำวันแล้วเรายังสอดแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไป ล่าสุดคุณพุทธอภิวรรณพูดช่องผิดรู้สึกเป็นเกียรติไหมที่เขายังคิดถึงบ้านเก่า ต้องขอบคุณเราก็อยู่ในวิชาชีพเดียวกัน เราก็มีเพื่อนในวงการกันอยู่แล้ว ต้องขอบคุณไปถึงผู้บริหารช่องแปดด้วยที่อุตส่าห์ให้เขาพูดถึงช่องเราด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นการโฆษณากันไกลๆหรือเปล่าไม่รู้ ต้องขอบคุณที่ช่องแปดเอ่ยชื่อช่องอมรินทร์